สายตรวจภาษา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้กับรายการสายตรวจภาษานะครับเราได้รับข้อมูลจากคุณผู้ชมทางบ้านให้มาหาคำว่าสับปะรดว่าที่ถูกต้องแล้วสะกดอย่างไรสะกดด้วยบอใบไม้หรือปอปลาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ อ่าเจอแล้วครับคุณผู้ชมครับร้านสับปะรดนะครับแหมต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาสะกดด้วยบอใบไม้ครับแต่บางครั้งนะครับเราก็เห็นสะกดด้วยปอปลาและแบบไหนล่ะครับที่ถูกต้องเอาเป็นว่าเราลองไปถามคนแถวนี้กันดีกว่าครับ
คิดว่าน่าจะเป็นปอปลานะคะ เพราะว่าเท่าที่เห็นมันก็มีทั้งบอใบไม้และปอปลาแต่คิดว่าน่าเป็นปอปลามากกว่าค่ะ
บอใบไม้ครับเพราะว่าเหมือนมันเราใช้มีดสับเขาก็เลยเรียกว่าสับปะรดครับ
บอใบไม้ค่ะ
เพราะอะไรจ๊ะ
เพราะว่าร้านพี่ขายสับปะรดน่าจะกดด้วยบอใบไม้น่าจะถูกต้องค่ะ
อ๋อมั่นใจไหมพี่
มั่นใจค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
เอาละครับแหมหัวหน้าต้องช่วยผมแล้วล่ะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าคำว่าสับปะรดที่ถูกต้องสะกดอย่างไรหัวหน้าช่วยด้วยครับ
คำว่าสับปะรดเป็นคำที่ไม่ปรากฏที่มาของคำอย่างชัดเจน ดังนั้นการเขียนจึงเขียนตรงตามเสียง คือสอเสือไม้หันอากาศ บอใบไม้ปอปลาสระอะรอเรือดอเด็กนั่นเองค่ะ
โอ้โหเราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่าคำว่าสับปะรดที่ถูกต้องสะกดอย่างไรคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีคำที่สงสัยสามารถส่งมาหาเราได้เลยนะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับและเดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบพร้อมกันครับเอาละครับวันนี้เวลาของสายตรวจภาษาคงจะหมดลงแล้วนะครับทอมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ พี่ครับสับปะรดยังเหลือไหมพี่ ผมขอแกนมันพี่แกนผมชอบกินแกนสับปะรด นี่ใช่ไหม ลองนะ
สายตรวจภาษา